ผัดถั่วลันเตาหวานนะคะ วันนี้เราได้ถั่วลันเตาผักปลอดภัยมาจากโลตัสนะคะ สเปรย์น้ำมันเข้าไปนะคะ นิดหน่อยเป็นน้ำมันรำข้าวคิงนะคะ แล้วเราก็ใส่ ถั่วลันเตาวันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดตัวเส้นมันออกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย อืม ปกติก็ไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่นะคะ มากินผักช่วงเจ <laughs> หั่นพริกใส่พร้อมกันเลยดีกว่านะ จะได้แบบแซ่บๆหอมๆพริกนะคะ ปรุงรสชาตินะคะ ซอสหอยนางรมเจนะคะ เป็นลีกุมกี่นะคะ เป็นซีอิ๊วเห็ดหอมนะ เป็นสูตรเจนะคะ จากวังน้ำเขียวนะ แล้วก็มีน้ำปลาเจของปลาหมึกนะคะ ตาลหล่อห้างกล้วยนิดหน่อยนะ เป็นแบบรุ่นไซรัปใส่นิดเดียวนะ น้อยมากๆเลยนะคะ คือน้ำลายเอื้อก เดี๋ยวเราจะชิมรสชาตินะคะ ว่าจะเป็นยังไง อุ้ยหอมมาก อืม อืม กรอบมากถั่วลันเตากรอบแบบกรึบกรึบกรึบ มีความหอมซีอิ๊วแล้วก็ เผ็ดนิดหน่อยนะคะ อืมดีมากเป็นเมนูเจที่แบบ อุ้ยชอบค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ชอบค่ะ ดีค่ะ ผัดถั่วลันเตาหวานค่ะ ดีค่ะ